เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda City type Z เลยครับ ราคามอไซค์กันเลยทีเดียว เจ้าของขายเองด้วยครับ คันนี้คุ้มๆครับ รถขับใช้งานทุกวันใช้ดีนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ ระบบแอร์ทำใหม่ ยางก็เปลี่ยนใหม่ครับ ใช้กันอีกยาวๆคุ้มๆ ท่อใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ครับ Honda City ครับขับดีแน่นอนครับสไตล์ Honda ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยมาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้เจ้าของขายเองนะครับ บอกราคามาที่ 39,000 บาทนะครับคันนี้ 39,000 บาทครับ เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ ขายราคานี้เลยราคานี้ก็ถูกมากแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ถ้าคิดว่าราคายังตึงยังแพงอยู่ก็ลองเลือกดูอันอื่นได้ครับ ผ่านได้เลยนะครับ ถ้ารับกับราคานี้ได้ก็ไปดูกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย City พร้อมใช้ 39,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ